สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา ได้น้อมนำเอา แนวพระราชดำริ มาเป็นแนวความคิด สร้างจิตสำนึกที่ดี
น้องตาจีต้นนี้ต้นอะไร ตายถูกมีรางวัล
ต้นสน
ไม่ใช่
มะม่วง
ไม่ใช่ พี่ต้นน้องอย่าบังน้องสิ น้องจะดูป้ายที่แขวนไว้ ไม่ดูหรอก จะดู ไม่ดู
โตโน่อย่าแกล้งน้องสิ นี่เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของพี่เอง มา เดี๋ยวพี่เฉลยให้ นี่คือต้นผโสอินเดีย ชื่อวิทยาศาสตร์คือโพริออเทียลองซิโฟเรีย ประโยชน์ปลูกประดับตกแต่งกลางแจ้ง อ๋อ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
งั้นเราไปหาความรู้เพิ่มเติมกันที่ห้องสมุดดีกว่าโตโน่
ได้เลยนั้นเราไปกันเถอะ
ร่วมกันทำป้ายพันไม้สมบูรณ์ บันทึกข้อมูลเอาไว้เป็นไปตามขั้น ปลูกเพิ่มเติมทุกปี ให้มากมีหลายพัน ศึกษาทุกด้านแล้วเรา
ถ้านักเรียนสงสัยอะไรครูจะอธิบายเพิ่มนะคะ ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพทรงมีพระราชดำริบางประการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์พืชและสอนให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์พืชทางโรงเรียน Banthungyao นะคะได้มีงานนะคะสนองพระราชดำริของพระองค์โดยการจัดตั้งงานสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียนบ้านทุ่งยาวขึ้นนะคะเพื่อให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับพันไม้เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์นะคะเห็นความสวยงามและทำให้นักเรียนเกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์พืชต่อไปนะคะ
ครับครับครู
งั้นสัปดาห์หน้าในชั่วโมงชุมนุมนะคะเรามาทำงานประดิษฐ์นะคะจากใบไม้กันดีไหมคะ
ดีครับเย้
วันนี้นะคะเราจะมาประดิษฐ์นะคะกระเป๋า ทำลวดลายกระเป๋าจากใบไม้ที่มาจากโครงการ อนุรักษ์พันธุ์พืชนะคะจากโครงการพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพนะคะโดยการวางนะคะใบไม้ ลงไปก่อน แล้วก็เอา เอาผ้าทับอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ทุบ ทุบลงไปอย่างเงี้ยให้มันเป็น อ่ามาโชว์ผลงานของเราค่ะ เปิดขึ้นมาเลย สวยไหมคะ
สวย
ช่วยกัน
อ่า เราไปใช้จริงได้เลยนะคะ ช่วยประหยัดรายจ่ายของเรานะคะ แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย
พี่ต้นน้อต้องไปดูต้นไม้ในเขตของผมบ้างนะครับ ผมก็มีต้นไม้ใจเวิร์ดเหมือนกันครับ
สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนของเรา มีร่มมีเงา ได้อาศัยความร่มรื่น เราร่วมใจอนุรักษ์ พันไม้ให้คืน สู่ความยั่งยืน คู่พื้นแผ่นดิน